เยอะวะ
มาเอาอะไรน่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาไฟ
เอาไปทำไม
ดังอ้อยไปดิ ดังอยู่ไว้กับดังต้นตรงนี้จักหน่อยนะ
เอาไป เอิม เอาไป ติดตรงปลูกข้าว
เอาเตียงไม่นะ
โอเค ไป
ไปแล้วนะ
ไปเลย
ว่าได้ ไม่
ไปไกลๆด้วย
ให้มัน
ไม่ไปแล้ว
ไม่ชอบหัว
เราไปดูบ้านเพื่อนกันไหมว่า
พ่อต้องเสียกล้ามนะลูกกล้ามเด้อพี่จิ้มเด้อ
เมืองไม้ ไม้คราฟของเราพัฒนาไปถึงไหนละ
บอบอยาอาบแล้ว น้องน้ำยุ่งเก
อะไรเนี่ย วุ้ย ที เอ็น ที เยแค่
ทาแป้งนี่กูชวนอาบน้ำนี่เป็นบ้า โทรศัพท์ นู่นแหละตู้โทรทัศน์โอนเนี่ยก็กระจุอันตู้เย็นน่ะนะ
ไปไปดูบ้านของพี่ก้าไป
เออว่าภาษาไทยบุญแล้ว
โอเค
ว่าภาษาไทย
อยู่ตรงไหนนะจำไม่ได้เลย
ภาษาไทยอ่ะ
ตามฉันมา น่าจะอยู่ตรงนี้ละมั้ง เข้ามาสิ ปิดประตูด้วย เดี๋ยว monster เข้ามา
พี่พัว
เดี๋ยวค่อยขึ้นมานะ
พัวหัวไผ
เดี๋ยว monster
หัวไผ
อู้ขึ้นไปก่อนเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ทางนั้นเฟ้ยไม่ใช่ทางนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาก่อน โอ้ยเหียดเขาส่วนเหียดเขาส่วน
ปะจุ๊บ ปะจุ๊บ ตามฉันมา
เหียดเหียดเหียด
กราด กราดกราด นี่แหละบ้านพี่กราฟปะจุ๊บปะจุ๊บ
ไหนวะ
อืม เธออย่ามาดูฉันนะฉันจะอาบน้ำ จุ๊บ
อืม
เอา
อาบน้ำสบายจัง
เอาเดี๋ยวดูพ่อแม่มันไล่
เฮ้ยหายไปไหนแล้วบีหนึ่ง
พอใครมันสับบ่
เธอหายไปไหนแล้วเจโรนเจโรน
ไปดีกว่าไปดูบ้านต่อไปไปดู
เอาล่ะใครของอีหลาอยู่แต่ว่า
เราเบิดแล้ว
บ้านพี่ ออมสิน
เดี๋ยวมันสิไหม
ไม่ นี่
เบิดแล้วมันรอเฮ็ด
ไม่ตรงนั้นเป็นที่ชมวิว
ย้ำมันหลับ
ตามฉันขึ้น
โอ้
ย้ำมันหลับ
มาตรงนี้เป็นที่ชมวิว
จุบจุบ โอ
เดี๋ยวไปเอาซื้อ้ไปซื้อออยมาอยู่
มันเป็นที่ชมวิว
ขี่ไพ่ไหม
เออแต่ว่าเพื่อนแค่ขี้หูให้มันมื้อนั้นว่าไปก่อนทางที่ใด
นี่ที่ชมวิว
ทงไปทา ว้าวของอีนี่หลายเลยอีนั่นทั้งก่อนทั้งเฮียนนี่
<laughs>
ผู้ใดเฮ้ยบ่ได้หลายอีหน่อยดิเนาะ
อ๋อ
โอ้อีนี่บ่ได้อีนี่ที่เอาออกแล้ว
ตามฉันมานี่ที่ชมวิว
อีนี่อีแม่เอาอันนั้นขวดออกขวดออก
เฮ้ย ตรงนั้นมีคนตั้งแคมป์ระวังด้วย
ว่าดีดีดีดิยาย มันที่เดียวมันเห็นเย่มันขวด
เธอ
ยิ้มแต่แต่อีหลาขวดเด้อจ้าว่าซั่น
มีคนตั้งแคมป์
ไปดูกัน
อยู่ซื่อเด้อเดี๋ยวกำมือมันพรไว้
ดูนั่น
เอื้อ
อีหลามันอยู่
ฉันตก ฉันมีปีก
วันนี้ออกมาตาบ่เบิ่งขี้หูอันดอก
ไม่เห็นมีคนตั้งแคมป์
ว่ามันภูเขาใหญ่อันดอกป๊าด
เขามาตั้งแคมป์อะไรกันน่ะ
บอกมา ใหญ่ๆแค่น้องสูก็เห็นหุ่งซั่น
ไม่รู้สิ
อันนี้เดี๋ยวสิใช้สิซื้อออยมาละเอาไว้ใส่
มีเถาวัลย์ด้วย
ขี่ไพ่ใส่หัวเหรอ
เออเอาไว้ใส่
ตรงนี้มีต้นไม้ล้ม
ยังยังไง
อย่างใช้อะไรมา
ไปดูบ้านพี่ครับไปชมวิว
มาดูว่าพี่ออมสิน
เดี๋ยวกำลังไป ไหน
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยว
เห็นฉันไหม
เออ
เอาแม่มันไล่พอใครมันสับโค
นี่เหรอ
เอาแม่มันไล่พอใคร
ใช่ จุ๊บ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 
หาไหม
เดี๋ยว
ตียงเราเตียงนี่ ว่าให้เขามาเปลี่ยนให้เขาเนาะ
แล้วบ้านแฮกเกอร์
ก็ชอบพี่เดียว
นี่ร้านบ้านพี่
เออมีสอง
เออ
ออมสิน
เตียงนึงเหรอยาย
เดี๋ยวฉันเล่นคอมก่อน
นั่นมันว่างหมด ไม่รู้ ไปสอบพี่ดีหล่ะจะไปใกล้มัน
เพลงมันมีเพลงมันบ่ไหนยายมีเพลงบ่ไหนยาย
ไปดูบ้านพี่ไม้กัน
โอ้กัดขาอีหล่ะจี
บ้านพี่ไม้
โอ้ยอย่างนี้นะชัวดีเด้อ จะไปใกล้มันได้มันสิกัดขากัน นั่นล่ะ
มืดเก
กิชอบอัน
น
มาดูบ้านพี่ไม้
นี้
แป๊บนึง
มันสิกัดขาอีหล่ะ
เร็วมาดูบ้านพี่ไม้ ตามฉันมาสิ
ชอบ
บ้านพี่ไม้
เด้ อ
ตามฉันมา
มันสิกัดอีหล่ะ
ฉันก็ว่าสว่างแล้วนะเธอว่ามืดตรงไหน
มันกัดขาไหมเสียไหม
นี่ก็
โอ้ยยายหลักอันนี้สิพาลูกเจ้าเสียลงซั่น
อืม
เออสมพอมัน
มันดึงมันดึงยายเตี้ยไว้มันยายมันโต
<laughs>
หลักอันนี้พาอีหลาล่มเตี้ย โอ้
นี่บ้านพี่ไม้เฮ้ยฉันจมน้ำ
หลักนี่แม่เนาะ
แล้วอย่างเอาดิอันมะพร้าวเฮ็ดอันทิ้งสร้างอยู่บ้านตะดับน่ะแนวนาง
ช่วยด้วย
เออมันโอ้ยยายเอาผ้ามันลง
อันไหม
ช่วยฉันด้วยฉันจมน้ำ
ลงมาไหม
เฮ็ดแนวนางเห็นนี่
นี่บ้านพี่ไม้
ถ้าแต่นางเห็นนี่หลานเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมหัวปวด
ปิดประตูด้วยเซ่ อุ้ยเจ๊เจ๊
ลงมา ตัว
เขียนพุ่งดีกว่าบ่หนีบผมหน้าผากให้แน่
เออมาตัวลงมาตัวลง
มา
เออผ่านไปพุ่น
อย่าไปโด้ของเขานะ
รถ รถปิกอัพผู้ใดน่ะรถ
เธอเอาอะไรของเขามาน่ะ
แค่บินผู้ใดวะ
ทำไมเอาบุญเลยค่ะ
ไม่ต้องเอาอะไรหรอกเราเสกของได้ไม่ใช่เหรอ เรามีเวทมนต์เสกของอยู่
เอ๊ะเนี่ยเนี่ยเอาศอกใส่ไอ้
มา
ไงมั่วเธอ
นี่ล่ะ
ตามฉันมา
เนี่ยเนี่ยจะไปนะ
มันหยาดนี่เหรอเขา
นั่นลูกมันที่ดังเอ๊ะแล้ว มันที่กัดมือ
นี่ร้านค้าใครอ่ะ
ดัง
นี่นะคนนี้
มาตามฉันมา
นี่ใส่ของนั่นน่ะ
ฉันเจอร้านค้า
นี่บอกสิ
ในร้านค้ามีอะไรบ้างนะ
นี่ย้ายที่ใส่หางก่อน
อู้ร้านค้ามีเยอะเลย
หัวเขาตุ่มเงี้ยเดี๋ยวพ่อแม่มันไล่เขามัน
เข้ามาเข้ามา ร้านค้ามีของกินเพียบเลย
มรกตด้วย
เอาลูกบอลมาเตะซะ
ตามฉันมา
ลูกบอลมาเตะ
ข้ามออกมาเลย
รถรถไอ้เตะเป็นนี่ยัง
ตามฉันมาสิ
ไอ้เตอร์ไอ้หลานเอาของไอ้เตอร์มาไอ้เตอร์ให้หลาน
จะพาไปบ้านเก่าของเธอเธอจำได้ไหม
อ๋อ ไอ้เตอร์ให้หลานเสียไอ้เตอร์ให้หลานเสีย
เอ้ยไม่เขียนไม่ไปเลยนี่
ไปแล้ว
ไม่ใช่ไปแล้วไปเรียกว่าไปเจอ
ฉันมาฉันจะพาไปบ้านเก่าของเธอ บ้านเก่าของเธอกันบ้านเก่าเก่าของเธอกัน
โค
ตามฉันมาสิเธอเอาอะไรใส่ไปน่ะ
ไม่โคใครล่ะ
อู้ ตามฉันมาตามฉันมา
เออเดี๋ยวรอ
ตามฉันมาสิ
มาใช้เสียง
เจ้าเจ๊ร้อน
มะนาวกับปากแตกแล้ว
ทำไมชอบเสกของจังเลย
อืมพ่อไม่ไง
ต่อไป
เอา
เราไม่มีหลักการกันนี่
เอาเสื้อทองทิ้ง
เอาทิ้งทำไม
มันใช้ได้หรือไม่
ทำไมไม่เอาใส่ให้มันเรียบร้อยสิตรงนี้ก็มีกล่อง ก็เอาไปใส่กล่องที่บ้านเก่าของเธอก็ได้นี่
เราคนกำหนดให้ ปีใหม่ละ
เอ้ยตามฉันมาตามฉันมาไปที่บ้านเก่าเธอกัน บ้านเก่าของเธอ
เออเออ
โอ้ยปากกาไม่ใช่ไม่ใช่แม่เลย
ตามฉันมาเธอจะไปบ้านเก่าไหมเนี่ยเออคือ
ใส่แม่ดู
เธอสร้างอะไรเนี่ย
เบิ่งรู้มีใครเห่าบ่
ตามฉันมา
โอ้แต่พอเสียงเอียง พอ
ตามฉันมาเฮ้ยมีคนตั้งแคมป์อีกแล้ว เธอตั้งแคมป์เหรอ
โอ้ยคิว พอเอาดีไปตัดแม่หน้าเว้ย คิว
เธอตั้งแคมป์เหรอ
โอ้ย ไม่น
นี
โอ้ย
่
โอ้ยคิวไม่ไปไม่ให้ตัดอีกแล้ว
เธอตั้งแคมป์เหรอ
เอ้ยไอ้ไหนเห็นนั่นสตรอเบอรี่แกไอ้ฟอร์ดเอาบีบออกให้ ไอ้ฟอร์ดบีบเอาคีบออกให้น้องให้อะไรนี่แม่
ไหน
เออ
ไหน
ไปแม่จะเอาลาดสิ
ไหน ไม่ใช่
อืม เอามันน่ะ
นี่คือบ้านฉัน
ขึ้นมาได้อันนี้ตัว
ของเพียบเลย
โอ้ยเสีย ว่าที่มันเออเสียมันมันเก่าเสียมัน
ของบ้านฉันเพียบเลย
นี่มันบ้านเก่าเธอไม่ใช่บ้านเธอนี่มันบ้านเก่าเธอ บ้านเธออยู่กับฉันต่างหาก
อย่างนั้นเลยเนี่ย หาไม่ถูก
นี่เธอตามฉันมาฉันจะพาไปเล่นน้ำเดี๋ยวนอนก่อน พักที่บ้านเธอก่อน พักที่บ้านเธอก่อน
อ๋อเฮาเฮ็ดมาแล้วอยู่
ไหนฉันนอน ดูที่ฉันนอนห่มผ้าห่มเธอกดชิปมันอยู่ใกล้ๆสิ นี่เธอห่มผ้าห่มแล้ว
อะไรกันนอนอุ้ยแล้ว นอนมาตื่นนอนมันยากอะ ปล่อยกล้วยมันกล้วยมันน่ะ
เฮ้ย ตามฉันมา
พอแล้ว
ทางนี้
ส่วนที่สุดที่ใจดู
ทางไหน
ตามช่องมาเลย
เฮ้ยผี
โอ้ย
ไหน
เราก็ว่าไม่หลอกเราหรอเราใส่ชุดเกราะมาน่ะ
โอ้ตัวที่ที่ที่
ไหนผี
ฟังผมไปที่ไปบ่
ตามฉันมา
อยู่ข้างหลังเธอนะคะ
แล้วเดี๋ยวแล้วฟังกันเนาะ
นี่ที่ ที่ลงน้ำเล่นวู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ยน่าศพใครน่ะ เฮ้ยน่าสุสานใคร
ไหน
หันไปดูสิ
Oh my god
สุสานใครวะ
สมมติอันนี้ก็เป็นของน้องฟ้าใสเด้อ
นี่ของใครเหรอทำไมอยู่บ้านศพมันอยู่บ้านแกล่ะ
สมมตินี่ก็เป็นอ้าวนี่แม่ฉันเอง
ทำไมหน้าเหมือนกันเปียบๆเลย
ไม่รู้ดิวะ
หน้าเหมือนกันเปียบเลย เราไปกันเถอะ ฉันกลัว เดี๋ยวฉันจะทำ เดี๋ยวฉันจะ
ไปเอาวอนเตอร์ไปเอาวอนเตอร์ ไป
ฉันจะทำ
ก็ได้เอาร้านนี้แปลมาเสีย
บ้านให้แม่ของเธอ
แบตฉันใกล้หมดแล้ว
หามันในตู้
แบตของเธอหมดแล้วสินะ เจ้าหุ่นยนต์กระจอก เอ้ย
สีน้ำตาล
เอาของแม่เนี่ย